สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 0656471377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลย
เหรียญหลวงปู่ผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ จังหวัดขอนแก่นปี 2512 เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของบล็อกหลวงพ่อผวงนะครับ ราคา 500 บาทท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อร้านพระ .com หรือติดต่อใต้คอมเมนต์นะครับ 0656471377 ท่านใดที่ต้องการจะเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับเว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับมีให้เลือกกันเยอะแยะนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่ผางนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นปี 2512 นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกบล็อกของหลวงพ่อผางนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาเลยนะครับ ราคา 500 บาทสำหรับวันนี้ผมช่องร้านพระ .com นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ